ชื่อชื่อกิ่งแก้วค่ะ อยู่ม ห้าทับหนึ่งค่ะ ชีวิตหนูอาภัพค่ะ หนูอยู่บ้านกับกับญาติค่ะ พ่อแม่หนู พ่อแม่หนูก็ยังอยู่ค่ะ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าพ่อแม่หนูไปต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยอยู่กับญาติ ของที่หนูถือมา ไม่ใช่ของหนูเลยค่ะ คนที่บ้านฝากมาซื้อ เขาฝากซื้อก็ซื้อให้เขาค่ะ เนี่ยไอเนี้ยไม่มีของหนูเลย ของตรงหนูงงนี่อย่าพูดอย่าบอกว่านินทาเลยนะคะ ใช้อยู่นั่นค่ะ ใช้นั่นใช้นี่ คนนี้อยากได้นั่น คนนี้อยากได้นี่ค่ะ อ๋อพักก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เดินทั้งวันนะคะ เออ
เออ
ลุงสวัสดีค่ะ
ผมผมเหรอฮะ ครับน้อง
เออพี่พี่คะหนู ถ้าหนูเดาไม่ผิดพี่เปิดหมวกร้องเพลงใช่ไหมคะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งครับแบบ
ดมกาวและสาวดาว คือคืออะไรคะ
อ่า จักกลิ้งครับ
จักกลิ้ง
เป็นมายากลระยะไกลอะครับผม
มายากลระยะไกล
พอระยะใกล้แล้วจับได้ครับ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ นี่มายากลระยะไกลแสดงว่าถ้าหนูอยากจะดูพี่หนูต้องอยู่ไกล
ครับ ไกล สนามหลวงครับผม
โอ้โห
ผมจะโชว์ที่บางแคแต่คุณมาที่สนามหลวงเลย
โหเกิดมาหนูเพิ่งเคยเจอเนี่ยค่ะ
music ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เอ้า
เออ
มายากลเขาก็เต้นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
คือน้องเต้นนี้ใครจะดูพี่อ่ะ น้องเต้นดีกว่าพี่อ่ะ ไปไม่ได้เถอะ เฮ้ยรับเฮ้ย หยุดป่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้ย
หนูชอบดนตรีนี้เลยอ่ะ
คือรอจนหัวเปียกหมดแล้วฮะ
หนูชอบ
เอ้ยเอ้ย
แป๊บ คืออะไรอะ คือคือ
พักเหนื่อยครับ น้องนี่เรียนนาฏศิลป์ไหมฮะ
หนูเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
ลำได้ไหมลำ
ก็ได้นิดหน่อยค่ะ
ตั้งวงฮะตั้งวง สวยงามเฮ้ย แหมแขนเหมือนเคยอยู่เห็นแถวชลบุรีกระบอกข้าวหลามไหมครับเนี่ย แต่ว่าหนูมีความสามารถ
พี่ เอางี้แล้วกันลุงเดี๋ยวหนูช่วยลุงนะ
อ่า
เดี๋ยวลุงเล่นมายากล
ได้ได้ได้
แล้วเราก็ร้องเพลงแล้วหนูก็
เก็บตังค์เก็บตังค์นะ
เก็บตังค์เก็บตังค์ใครดูก็ใครใครมองมาทางนี้เก็บตังค์หมดเลย